ครับผมเสถียรฟิชชิ่งครับผมเฮ้ามาตกปลาอีกมือหนึงครับอยู่ห้วยสะเหลา อำเภอประโคนชัยครับผม จังหวัดบุรีรัมย์ครับลองเบิ่งครับว่า มือนี้สีได้บ่ครับผม กับหมายเดิมครับผม ติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับผมเดี๋ยวว่างเบ็ดไว้แล้วครับเดี๋ยวลงเงียครับผม แต้มแรกครับผม แต้มหนึ่งหน่อยๆครับผม ครับผมแต้มหนึ่งครับผม แต้มหนึ่งหน่อยๆครับผม ครับแต้มหนึ่งครับผม ใส่สวยครับใส่นี่ งามเลยครับ แบบนี้ครับ ใส่งามๆเลยครับ ครับผมอีกแต้มหนึ่งครับผม โอ้สวยครับแต้มนี่ครับผม ใหญ่ๆเลยครับ อีกตัวหนึ่งครับผม แต้มหนึ่งครับผม ครับอีกแต้มหนึ่งครับผม ครับได้เวลาเก็บแล้วครับผม ครับ หาโมงแล้วครับ เดี๋ยว ต้องเก็บเบ็ดแล้วเดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่งครับว่ามื้อนี้ได้ จักโตครับผม ครับ ช่าง ปลาใหญ่กับบ่ทันเข้าครับมื้อนี้ ครับได้ปลาหน่อยคือเก่าครับผม จากมื้อหนึ่งมันต้องเข้าแน่นอนครับผม เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับผม ครับเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผมสรุปปลามื้อนี้ครับผม ครับผม นี่ครับ ได้ ครับผมสรุปปลามื้อนี้ครับได้กับบ่หลายปานใดครับผม พ่อได้ปนครับผม ครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ครับ ได้แค่นี้แหล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อ ครับ นี่ครับปลาเฮามื้อนี้